มาไปนะอ่ะไันนี้ตีมาคืองานแต่งเลยนะงานแต่งเที่ยวมาอะไรเงี้ยแต่งงานกับผีไงเที่ยวต้องเที่ยวมาไส้อะไรเนี่ยเล่นเที่ยวมาซองแดงแต่งผีก็เลยต้องมาตีงานแต่งอืมไม่ใช่ซองแดงแต่งหญิงอ่านั้นอยู่ในเน็ปเอ้ยทำไมจัดตีมขนาดนั้นก็เออเหมือนมันที่งานแต่งจริงๆหรอมางานแต่งกันจริงๆอะไรเงี้ยโหโว่ามันเป็นตีมของหนังเลยเนาะซองแดงแต่งผีแล้วมันก็มีกิมมิคเรื่องของ อ่ากันแต่งงานในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าเขาพยายามจะทําให้มันให้มันไปกับหนังแหละแล้วลก็ทำไมเธอจะแต่งงานแล้วหรอฮะฉันไม่ได้สนใจเรื่องสนใจแต่เรื่องการทํางานและการศึกษาเท<อ>่านั้นแหละแต่แต่วันนี้ญาติผู้ใหญ่มาคุ้เลยนะเออหลอกบแบ,บ่งหนังก็พอมถ้าตอบเลยถ้าตอบเลยเจอกันตลอดนะเจอกันตลอดตอนคอนเสิร์ตก็เพิ่งเจอตอนไหนก็เจอกันตลอดนะญาติผู้ใหญ่พี่พียญาติผู้ใหญ่ผมก็ซีกันเจอกันบ่อยๆครับผม ได้ครับการทำงานยังไงบ้างสหรับเรื่องนี้เรอะมากเโอ้โหเรื่องนี้ต้องให้บิวกิ้นเลยเพราะบิวกิ้นเขาน่าจะเหนื่อยพีเยอะครับผมเขาต้องมีแบบซีนแบบว่าบู๋ต่างๆเปลี่ยนหลายลุคมากเล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ยพีเป็นผีครับพีลอยๆนั่งๆอย่างเดียวผมผมว่าอย่างอย่างที่บอกไปตะกี้แหละผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นหนังที่ที่มันดูมีอะไรหลายอย่างที่มันไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้เยอะมากๆอะไรเงี้ยมันมีทั้งความแอคชั่น มันมีซินดราามีความเป็นผีมันมีความเป็นคอมเมดี้แล้วไม่ดีว่าในในเส้นเรื่องที่เราดูอ่ะมันจะพาเราไปเจอกับอะไรหลายๆอย่างที่ที่บางคนถ้าได้ดูออริจินอลแล้วมันอาจจะคอยเห็นการเดินทางของเรื่องนี้มาหนึ่งแล้วแต่สำหรับในเวอร์ชันนี้ผมว่ามันมีอะไรที่มันบวกมีอะไรที่มันทวิสต์มีอะไรที่มันแบบถูกปรับเข้ากับบริบทที่ที่ผมว่ามันมีอะไรอีกที่มันเซอร์ไพรส์อีกเยอะมากที่อยู่ในหนังที่ใหญ่ทุกคนเขาไปดูอะไรเงี้ยทั้ง ตัวผมเองพีพีแล้วก็นักแสดงอันอื่นด้วยใช่ที่ที่ที่เราได้เห็นวันนี้แล้วเราอาจจะไปเห็นครั้งแรกในหนังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนก็ก่อนก่อนเล่นคอนเสิร์ตเลยอนอ่ะได้ครับก่อ,ดดอนเลื่อนคอนเสิร์ตก็ที่กินไปให้กำลังใจพี่ีก็มีชาวคนไทยหลายคนก็แชร์มีนั่นเยอะมากเลยอะไย่งเงี้ยครับหนูไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยพี่นี่คือครั้งแรกของปีก็ผมว่าผมว่าเขาเป็นคนเก่งนะผมว่าเขาเป็นคนเก่งเรื่องการอ่า พลิกภาษาการพูดอะไรอย่างเงี้ยการวิธีเาเรียกว่าอะไรนะวาทศิลป์ดีวะวาทศิลป์ดีเราเล่นเราเล่นผมว่าผมว่าใครที่ตามติดตามเขามาตลอดอะไรเงี้ยเราก็จะเราก็จะเห็นถึงพัฒนาการหรือความตั้งใจของเขากับกับงานนี้จริงๆแหละหรือว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นเขาแบบติดตลกติดอะไรอย่างเงี้ยชอบพูดจาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าใน,ในการทำคอนเสิร์ตอันนี้ผมว่าผมแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ทุกคนที่ไปดูก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจแบบ เกินร้อยของเขาอะ่ะผมว่ามันมันมันมากกว่าที่เขามีอีกเขาเขาพยายามจะพัฒนาตัวเองเขาพยายามจะทําอะไรที่ที่มันพิเศษเพื่อคนที่มาดูคอนเสิร์ตของจริงเพื่อง,งานของจริงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าใครเห็นก็ก็ภูมิใจแล้วก็แล้วก็แอบบยิ้มไปด้วยเป็นธรรมดานะเห็นเขาแบบตั้งใจทํางานอะไรอย่างเงี้ยน่นานจะเห็นทีหนึ่งเ,เนาะเคยเคิดว่าเขาจะได้มาถึงระขั้นเบอร์นี้เลยผมคิดนะผมคิดตลอดผมว่าผมคิดว่าเขาทําได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนว่าวันไหนที่เขาปลดล็อกตัวเองวันไหนที่เขาแบบ ตั้งใจอ่ะคนไหนที่เขาตบดตั้งใจอ่ะผมก็่าาทำได้ตั้งใจอ่ะตั้งใจทุกงานแหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ในสายตาหรือเปล่ามีไหมมีไหมไม่อยู่ในสายตามีู่ไหมมีไม่มีอ่ะในสายตาตลอดมีหรือไม่มีไม่มีเห็นตลอดว่าตั้งใจงานนี้พี่ๆเราถายหน่อไหมก็ ก็หายเหนื alive, ke, so you, ่อยนะครับหายเหนื okay. ่อยแล้วก็ตั้งใจจริงครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่บิวกินก็ตั้งใจกลับมาให้สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับเขาก็ไปเคลียร์ตารางเรียนอันแสนวุ่นของเขาหลังจากที่เขากลับจากการไปเที่ยวจํานวนมากมาไปเรียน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 อยาเขาใจผิดไปเรียนแหมหายเหนื่อยตะกี้ยังบนเหนื่อยอยู่เลยในห้องก็ ลุยงานเนี่ยก็ที่ซ้อมมาทั้งหมดก็ทบทวนงานมางานดังเลยให้คุณชมว่าพี่สร้างมาตรฐานใหม่ในการทำคอนเสิร์ตในเมืองไทยก็ต้องยกเครดิตให้พี่เบลมากกว่าครับผมเรื่องโปรดักชั่นต่างๆหรือว่าเรื่องสเตจเนี่ยก็ต้องให้ทีมโปรดักชั่นเลยครับผมแล้วก็อย่างตัวโชว์เนี่ยพี่ก็จะมีโชว์หลายๆดีเทลต่างๆก็จะมีความเป็นตัวพี่อยู่ในนั้นด้วยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆให้ผลตอบรับดีมากครับแล้วก็คนให้ความสนใจกับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากๆแต่ไม่คุณบอกว่าหลายๆโชว์พี่เป็นคนคิดเองเลย ก็มีก็อย่างลอยๆอะไรเงีก็คิดก็ให้สจทยเพราะอยากเป็นนางฟ้าอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าเขาจะให้ลอยจริงเก็ให้ตอนขึ้นไปลอยแล้วตีนากาสามรอบถึงรอบห้ารอบบนอากาศก็เสียวๆอยู่บ้างครับแต่ว่าเป็นคนชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนเราเหมือนเราไปเล่นเครื่องเล่นรอบหนึ่งเราไปห่วงมันมันมันฟ้าทับแล้วมันกินทางยก็ก็มีเกือบวกบ้างหน่อยๆ ยิ่งความรับใจของแฟนนะก็พูดถึงจริงจก็ตั้งใจตั้งใจอยากให้ทุกคนที่มาได้ได้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็ได้ความประทับใจกลับไปเนี่ยนะตาไหลเของ็บอกว่าได้เกมบมากเขาบอกว่าคขอจะถึงไม่ได้แต่พี่นี่าได้เอานายใบนายมาเป็นเกณนายใบนายเป็นแบบพี่พี่เพื่อนๆครับผมก็ ได้ในไปในกลับมาเป็นเกสครั้งนี้คือเราก็เรารู้จักเขามาตั้งแต่ที่เราอยู่นาดาวด้วยกันแล้วเนาะเขาเป็นพี่ชายเขาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยพอครั้งนี้มีคอนเสิร์ตก็ตั้งใจว่าแบบออ้ยเป็นใครดีที่อยากจะให้แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่า ก็ยังรีเลตถึงความสัมพันธ์ของที่ด้วยอะไรก็เลยรู้สึกว่าเออไล่นายไปนายมาก็เป็นเป็นช้อยส์ที่ดีมากแล้วก็ทุกคนเต็มทีมากคือพีซ้อมระหว่างที่พีซ้อมในทุกคนก็มาซ้อมแยกบางคนซ้อมเจาะแยกบางคนมาซ้อมเองคือเหมือนทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากก็ดีใจมากเขาบอกว่าพีพีเป็นศูนย์วมใจของชาติวมใจของชาติได้เหรอแย่ละแย่ละที่ต้องลงเลยไม่ได้พูดดีๆพูดดีๆเ่ย ความรู้สึกคีเราความรู้สึกของทุกคนเห็นว่าผิดคือรวมกองก็ดีใจดีใจที่เขาเหมือนเอ็นดูเรามากกว่าครับผมในฐานะน้องอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนหนูอยู่นาดาวก็จะมีแบบมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เออเออยงไยงไขาชอบแกล้งหนูหนูก็แบบต้องไปหาพี่ชายที่แสนดีไงแล้วแบบคือแกล้งหนูไม่หยุดไม่หย่อนแล้วถึงทุกวันนี้เขายังแกล้งหนูอยู่เลยอะพี่เจนะเขแกล้งเธอเลยเหรอเนี่ยแล้วแบบ การที่เขามาคอนเสิร์ตทางเนี้ยไม่เอาแล้วเหนื่อยแต่ดแต่ฟิลกับพี่ทอยบนเวทีก็วิ้รสร์ไพรส์เหมือนกันครับก็ตอนที่ซ้อมกันอะไรเงี้ยก็จะมีเล่นกับพี่ทอยบ้างพี่ทอยเขาจะเป็นสตล์์อย่างพี่ทอยอยู่แล้วพอพอมาบนเวทีกับวันรันทูงจริงครเราก็รู้สึกว่าอุ้ยพี่ทอยเขาก็มีมุมนี้เหมือนกันนี่มุมที่แบบว่าเหมือนน่ารักน่ารักแล้วก็พอเราได้แบบได้เริ่มเล่นกันด้วยแบบได้ด้วยสนิทกันด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขาก็น่ารักดี สองอบมีน้ำตาไหลเต็มเนาเมทีทั้งสองรอบเลยนะพี่อย่งนไ้ความรู้สึกมันตื้นตันมากเลยก็ตื้นตันครับดีใจดีใจที่เหมือนทุกๆคนที่เรามองว่าเป็นคนพิเศษสำหรับเราที่มาอยู่ในคอนเสิร์ตนี้ก็ทุกๆคนเต็มที่กันมากๆแล้วก็พอได้เห็นแฟนๆจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนความตั้งใจของเรามันมันมันเห็นผลแล้วมั้งครับเห็นแฟนๆมีความสุขเห็นแฟนๆยิ้มไปด้วยเห็นแฟนๆร้องเพลงตามไปด้วยทุกๆทางที่แบบ ออกไปแล้วเห็นเขามีความสุขอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่พี่ตั้งใจมามันไม่สุง่ายูกินภูมิใจในตัวพีพีไหมคะสุดๆครับผมที่สุดเสมอมาครับปากกเลยว่าเป็นคนสัมเพลงคนนีได้ครับก็เดี๋ยวปากเพลงให้ปากเพลงตื่นจะปากเพลงตื่นด้วยอาก็เพลงนะครับใน เรื่องซองแดงแต่งผีนะครับผมก็จะมีทั้งหมด5เพลงนะครับโดยก็จะทยอยปล่อยออกมาตอนนี้มีเพลงตื่นนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะได้ฟังในทีเซอร์แล้วก็เพลงที่2คือสัมภวซีเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนะครับผมก็สามารถไปฟังได้เป็นเพลงคู่บิลกินกับพีกีครับผมแล้วก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับผมซองแดงแต่งผีนะครับเป็นภาพยนตร์แรกของเราสองคนที่เล่นด้วยกันนะครับผมแล้วก็ยังมีนกแสดงอีกมากมายครับข้างแล้วก็ ทีมงานคุณภาพอีกมากมายขาหวังว่าทุกคนจะได้ความสนุกได้ความตลกแล้วก็ได้อีกหลายๆอารมณ์หลายความรู้สึกที่มาดูหนังนี้แล้วก็ได้กลับบ้านไปนวันที่วันที่ 20, 20มีนาคมนี้นะครับก็อย่าลืมมาเข้าโรงหนังดูหนังกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะจอย่าลืมนะจ๊นะ,นะ อ่ะเซ็งนั้งแต่ดรกอ่ะกงนี้ก่อนนะพี่ไปกินอันนึงสักน่งเดี๋ยวะ